ทำไม่ถูกถูกใจต้องขออภัยนะครับเป็นอย่างสูงสำหรับเพลงนี้นะฮะแต่ว่าเสียงนี้ก็เพราะเหมือนกันนะครับแต่ว่าหาของพี่สีหนุ่มไม่เจอนะฮะไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับสำหรับพี่รักพิษณุโลกนะครับส่งมาจากพี่ต้นนวมินทร์นะครับอยู่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับกำลังอยู่วินอยู่นะฮะก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับรวมไปถึงที่ส่งกำลังใจให้กับวินเบอร์99ด้วยนะครับเลือกคำว่าเจ็บเก็บไว้คนเดียวนะครับจากคนข้างๆสถานีนะครับคงจะแอบอยู่แถวนี้แหละนะ <laughs> อยู่แถวนี้แหละนะครับบอกว่าแอบอยู่แถวนี้แหละนะฮะยังไงก็นะครับขอบคุณด้วยที่โทรมาทักทายกันนะครับทักทายกันได้นะครับถึงตี 5เลยทีเดียวนะครับที่ 02 377 0039 นะครับหรือจะเป็นที่ 02 377 0049 นะครับไปฟัง เพลงส่งท้ายปิดเบรกช่วงนี้ ขอบคุณด้วยนะครับเรื่องคำว่าเจ็บเก็บไว้คนเดียวนะครับคนข้างๆสถานีนะฮะส่งเพลงนี้ให้กับวินเบอร์99ด้วย และเดี๋ยวเจอกันเบรกกันสักครู่เดียวนะครับ FM 90.75 MHz และ 101.75 MHz อยู่กับผมต้อมตะวันครับ
คำว่ารัก ที่ได้ยินได้ฟังทุกวัน